คุณกีกี้คะ อีกเจ็ดวันหนูผอมเพรียวแน่ค่ะ
นี่มันกาแฟโอ้อวดสรรพคุณชัดๆ ไม่มีหรอกนะกาแฟที่ลดความอ้วนได้นะ
อ้าว แล้วที่ในโฆษณาล่ะคะ
กาแฟที่โอ้อวดว่าลดความอ้วนได้ มักจะลักลอบใส่ยาลดความอ้วนที่เป็นอันตรายต่อร่างกาย กินเข้าไปแล้วเนี่ยจะทำให้เกิดอาการปากแห้ง เบื่ออาหาร ท้องผูก นอนไม่หลับปวดหัวปวดหลัง และถ้าเกิดมีโรคประจำตัวอย่างเช่นโรคหัวใจเนี่ยก็อาจจะทำให้เกิดอันตรายร้ายแรงกว่านั้นได้นะ ที่สำคัญอาจจะอ้วนหนักขึ้นกว่าเดิมเพราะในกาแฟเนี่ยมีทั้งครีมแล้วก็น้ำตาล
หนูกินไปได้สองซองแล้วเสียดายเงิน
เอาอย่างนี้ถ้าอยากผอมมาช่วยกันทำสวนจะได้ผอมอย่างสุขภาพดีมาค่ะ เร็วเร็วพี่แจ๋วเร็ว
งานเข้าเลย